เอาละสวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งเกม Bloons ซี ดี ภาคครับผม ในครั้งนี้นะครับ เห็นมีคอมเมนต์มาบอกว่าอยากเห็นผมเล่นในโหมดด่าน Odyssey นั่นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจัดให้นะครับ Odyssey เดี๋ยวผมจะขอสตาร์ทจาก Easy ก่อนเลยละกัน Odyssey Mode เนี่ยมันจะเป็นเดี๋ยวเล่นไปเราจะเข้าใจ นี่เราจะต้องทำการเล่น สาม ด่านอันนี้นะ ต่อเนื่องกันนะครับ เล่นจบด่าน หนึ่ง ด่าน สอง แล้วก็มาด่าน สาม ต่อ โดยมีพลังชีวิตเดียวกัน บวกกับตัวละครที่เมื่อใดก็ตามที่เรา set up มาเสร็จแล้ว เราจะไม่สามารถเปลี่ยนได้ระหว่างทางเด็ดขาดเลยครับ อ่า เพราะฉะนั้นสตาร์ทมาเดี๋ยวผมดูก่อนว่ากดด่านแรกให้เล่นด่านสเก็ตด่านสองเอา Pile Run เป็นแบบ reverse เลยนะ พยายามดูตรงนี้ให้ดีๆนะ บางทีเรามันจะโหมดจะแตกต่างกัน ถ้าเล่นเป็นแบบ medium อย่างเงี้ย ด่านก็จะเพิ่มขึ้น แล้วก็จำนวนด่านที่ให้ชนะก็จะเพิ่มขึ้น และมีกฎเพิ่มขึ้นมาด้วย bloon เพิ่มขึ้น ความเร็วมันเพิ่มขึ้น มีด่านอันนี้เสริมขึ้นมา ห้ามใช้ knowledge นะ อะไรแบบนี้ แล้วก็ด่านนี้ให้เล่นแบบ hard standard ห้ามขาย ประมาณแบบนี้ แล้วสตาร์ทที่ด่าน สิบสอง แล้วมีเงินสตาร์ทที่ พันสองร้อย อะไรประมาณนี้ แล้วผมสตาร์ทที่ easy ก่อนในครั้งนี้นะ มา เรามาเลือกตัวละครที่จะไปเล่นชนะในทั้ง สาม ด่านนี้กันเถอะครับ อันดับแรกมาเราเล่นตัวที่สามารถสู้ได้ทุกด่านนี้โดยที่ไม่มีปัญหา ควินซี่ผมว่าเป็นหนึ่งในตัวที่ดีนะ ผมว่าควินซี่เป็นหนึ่งในตัวที่ดี และตรงนี้เดี๋ยวผมว่าเอา sniper เอา Buccaneer Spike Factory กำลังดี อืมโอ้ด่านลิงมันให้เยอะมากเลย มาเลือกฮีโร่กันก่อน ฮีโร่ผมเอาเป็นฮีโร่ผมเอาเป็นควินซี่ ผมว่ามันใช้ง่ายสุด อ่า มันใช้ง่ายสุด ส่วนเจ้าพวกลิง เดี๋ยวผม dart มีไว้บ้างก็ไม่เสียหายนะ ตอนนี้มัน สิบเจ็ด โอ้ยจำนวนเยอะมากเลยอะให้เยอะมากเลย ผมเพิ่ม sniper เข้าไป สัก สี่ ตัวนะกำลังสวย แล้วก็เพิ่ม Spike Factory เป็นสอง Village สักสอง Buccaneer Buccaneer ตอนนี้ยังไม่มี ผมเอาเข้าไป สาม ก็ สาม เอาละ จริงๆ แค่นี้ผมว่ายังจะพอผ่านเลย แต่เพื่อไม่ไม่ประมาทครับ ผมจะเติมตัวที่ผมคิดว่าผมจะใช้แน่ ๆ ให้เต็มนะ เผื่อไว้ เผื่อไว้ไม่เสียหาย Banana Farm ไม่มีให้อยู่แล้ว แต่เราสามารถเสริม Village ได้ ขาดอีก สิบ ตัว ผมเพิ่ม Super Monkey เข้ามา แล้วก็เพิ่ม Druid เข้ามาไม่ได้อ๋อได้ สบายเลยถ้าอย่างนี้ <coughs> บวกกับ Village แล้วใช้ได้ดี แล้วก็ตัวน้ำแข็งกับตัวแท็กเหรอไม่ค่อยจำเป็นนะ แต่ก็เติมเติมเข้ามา เติมเติมเข้ามาเฉยๆ ขาดอีกหนึ่งตัวผมเอาเป็น Monkey Ace ก็ได้ ประมาณนี้ power อะไรก็ได้ครับผมไม่น่าจะได้ใช้อยู่แล้ว มา Start Odyssey กัน สวัสดีครับ ด่านนี้ วินซี่ไปก่อนเลยพี่น้อง ไว้ตรงนี้ก็ดีนะ มันตีได้หลายจังหวะมากเลยอะ ตีได้ตั้งแต่แรก กลางปลาย ไว้ตรงกลางตรงนี้ก็ได้ แต่ถ้าไว้ตรงนี้ก็ตีได้ประมาณกลาง กับจะไปปลายนะ ถ้าไว้ตรงนี้ก็เหมือนกัน ไว้ตรงนี้ดีกว่า มา วินซี่ คุณสตาร์ทก่อนเลย
The pack is yeah.
แล้วก็มี Buccaneer สัก ไว้ตรงนี้จะดีกว่า เหมือนเดิมอะ ไว้ประมาณตรงนี้ เดี๋ยวเขาเพิ่มระยะเข้าไปตีถึง อ่ะ โอเค เริ่ม ให้เล่น สี่สิบ ด่านใช่ไหม ไม่มีปัญหา สบายๆครับ ชิวๆไป เดี๋ยวอัพโครเนสเพิ่มขึ้นมา จริงๆ แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะ แล้วเราก็อัพกลายเป็น Grape Shot แล้วก็ Hot Shot เพิ่ม ผมว่าก็สวยละ แต่ผมเล่นเหมือนตอนปกติดีกว่า ด่านนี้ให้เล่น สี่สิบ ด่านใช่ไหมเฮ้ยไม่เอาดีกว่า ผมเอาเป็น Grape Shot Hot Shot ไปเลย และด่าน สี่สิบ ผมจัดการด้วยการอัพให้กลายเป็น Monkey Pirate ก็น่าจะสมบูรณ์อยู่กับการชนะในด่านนี้ครับ ตีพังตัวได้ ตีเหล็กได้ถ้ามี Hot Shot สวยเลย Buccaneer เป็นตัวที่เก่งอยู่ละ ผมไว้ใจ ผมเล่นแค่สองตัวนี้แหละด่านเนี้ย สบายชิล
More.
ปึ๊บ แล้วก็ Cannon Ship เดี๋ยวรอเลย Cannon Ship รอ เจ็ดร้อยหกสิบห้า ราคาไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น ก็ถือว่าสวยครับ <coughs> ชิวๆไปก่อนนะ แรกๆ พอจบด่านนี้เสร็จเราจะต้องไปต่ออีกด่านหนึ่งเลยไง เราก็ต้องเตรียมพร้อมไว้ให้ดี นี่ Cannon Ship เดี๋ยวเราอัพ Monkey Pirate ต่อ เราก็จะสามารถสู้กับเรือบินได้แบบไม่มีปัญหาเลยครับ จริงๆแค่ตอนนี้นี่ผมว่าก็ไม่มีปัญหา เยอะแล้วนะ แบบค่อนข้างที่จะสบายแล้วนะ นิดนึง happy happy อืม สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ค่อนข้างแพง แต่เราเก็บตังค์ซื้อได้อยู่ละ และการป้องกันของเราก็ถือว่าดีสำหรับที่จะไปด่าน สี่สิบ ตอนนี้ถือว่าผ่านอยู่เยอะมากๆเลย ผมไม่กลัว ผมไม่จำเป็นต้องซื้ออะไรเยอะขนาดนั้น ผมไม่ได้เอาตรงๆนะ ผมไม่ได้เล่น Odyssey นาน การที่ผมไม่ได้ลงลิงอะไรเยอะ ผมไม่แน่ใจว่าจำนวนที่เราเล่นลงไปเนี่ย มันจะมีผลต่อด่านต่อไปด้วยหรือเปล่า แม้กระทั่งฮีโร่ด้วย อันนี้ผมไม่ชัวร์ ผมก็เลยเล่นแบบเล่นจำนวนน้อยๆไว้ก่อน เผื่อไว้ แต่ เอช พี อะแชร์แน่นอน เอช พี แชร์แน่ๆ เงินไม่แชร์นะ เงินสตาร์ทใหม่ แต่ตาแรกมาเล่นแล้วเราจะรู้เลยว่ามันเราสูญเสียควินซี่ไปหรือเปล่า <laughs> ถ้าสูญเสียผมก็อยากร้องไห้อยู่เหมือนกัน เพราะควินซี่นี่สำคัญมากสำหรับแบบเอาไว้ผ่านด่านแรกๆ นี่จะได้ละ Monkey Pirate ครับ อืม ต่ำจะได้แล้ว มาบโหดเลยครับ แทนที่จะยิงลูกกระสุนระเบิดออกไปแค่ลูกเดียวตอนนี้ยิงออกไปตั้งสามลูก ฮีโร่นายยังไม่ผ่านหรอก นายให้เจ้า Buccaneer เขาจัดการดีกว่านะ แล้วเขามีความสามารถในการกิน MOAB ในด่าน สี่สิบ ทันที Instant Kill ครับ ทีเดียวจบเลย อย่างนี้สวย ควินซี่นายยิงเป็น first ได้ละ กันตัวหลุดดีกว่า เดี๋ยวให้เจ้านี่เขายิง strong ให้ สวยงาม ผมอาจจะใช้เจ้านี่บ่อยๆเลยนะ ทั้ง Buccaneer กับ sniper ด่านแบบนี้เหมาะมากครับ ยิ่ง combo ด้วยกันดีเลย คือเมื่อใดก็ตามที่โจทย์เราไม่จำเป็นต้องเล่นไปถึงด่าน หนึ่งร้อย มันจะมันจะง่ายขึ้นเยอะครับ เรื่องการป้องกันพรางตัวใช้แค่นิดเดียว และ sniper เนี่ยผมไม่ได้เล่นสายกลางแน่นอน ผมจะเล่นสายบนคู่กับล่างครับ โหดเลย เอาไว้ยิงเรือบินโดยเฉพาะอะไรประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเป็นด่านที่มีน้ำไม่ใช้ เรือครับ Buccaneer สายกลาง เจ้านี่จัดการได้ครับ ไม่ต้องกลัว เก็บตังค์ไว้ด้วย ถึงแม้ว่าตังค์มันจะไม่ไปต่อด่านหน้า ผมก็เก็บไว้ไม่เป็นไร ไม่จำเป็นต้องใช้ หลายคนอาจจะคิดไง เพราะว่าปกติแล้วถ้าด่านแบบนี้ผมไม่เล่น Buccaneer สายนี้หรอกเนาะ ผมเล่นสายเงิน แต่นั่นคือในกรณีที่จะไปถึงด่าน หนึ่งร้อย ถ้าไม่จำเป็น สบายๆครับ ชิวๆได้ อือหือผมกำลังคิดเนี่ยแหละจริงๆนะ ถ้าผมสูญเสียควินซี่ไปแล้วเนี่ยผมจะทำยังไงดี <laughs> ตีเข้าไปด่าน สามแปด สามเก้า กำลังจะมา สามเก้า มาแล้ว สี่สิบ มาปุ๊บตายทันที ถ้า สี่สิบหก ปุ๊บชนะเลย โอเค ชนะใสๆ ปั๊บ เรียบร้อยครับในอันแรกนะครับ เราไปต่อ Continue ด่านที่สอง สวัสดีครับ โอเค ทุกคนยังกลับมาได้อยู่ สบายเลยถ้าอย่างนี้ครับ สบายเลยควินซี่ไว้ตรงนี้ตำแหน่งนี้ดีมาก เดี๋ยวผมด่านนี้ให้เล่นกี่ด่าน สี่สิบห้า ผมใช้ควินซี่คู่ sniper ผ่านแน่นอน ควินซี่ยิง first อืม sniper ยิง strong แค่สองตัวนี้ผ่านแล้ว แต่ sniper จะเล่นเป็นสายไหนนี่นะสิ ไม่เป็นไร สายไหนก็ได้ <coughs> โอเค ชิวๆไปครับ พอเข้าใจแล้วเนาะด่าน Odyssey ไม่ว่าเราจัดตัวอะไรมาแล้วเนี่ย มันจะมีตำแหน่งที่นั่งที่ไม่เท่ากันอยู่ ในแต่ละด่านเราต้องเลือกดีๆ จริงๆไม่จำเป็นก็ได้อะ จริงๆผมเล่น dart แล้วเอาเป็น crossbow มาก็โอเคนะ แล้วก็ sniper มายิงตัวเหล็กให้ก็จบละ ตัวพังตัวเราใช้ dart ได้ ผมอัพไปก่อนเลย พอเล่นถึงแค่ด่าน สี่สิบห้า ผมชิลมาก ผมอัพเป็น crossbow แล้วก็เอาเป็น quick shot บวกกับ very quick shot คราวนี้ในช่วง <laughs> แค่นี้ก็เกือบชนะได้แล้วนะเนี่ย <laughs> เรื่องจริง <coughs> เดี๋ยวอัพเป็น sharpshooter สักหน่อย และ sniper เดี๋ยวผมอัพสายบนคู่กับล่าง ให้แบบว่ามี มีความเร็วในการโจมตีนิดนึง แล้วก็ถ้าเจอกับด่าน สี่สิบ เดี๋ยวผมกด skill ของควินซี่เอา ก็น่าจะสบายๆแล้วในครั้งนี้ อือหือ สำหรับตอนแรกมาเอาเป็น เอายิงเร็วมาก่อนเลยก็ได้นะเนี่ย เอามาเอามาเอามา มันมันอัพไม่เยอะเท่าไหร่ มันใช้เงินไม่เยอะครับในการอัพ เพราะฉะนั้นก็โอเค เดี๋ยวเอาเร็วขึ้นไปอีกนะ ทีนี้เจ้าพวกตัวพิเศษพิสดารต่างๆก็จะเสร็จนะ sniper คนนี้เขาไม่ยอมแน่ แล้วก็เดี๋ยวเอาเจ้านี่ให้กลายเป็น sharpshooter การเงินไม่ต้องการก็ได้อะ สี่สิบห้า ด่านยังไงเงินก็เหลือเฟือครับ ชิวๆดี ผมละชอบจริงๆเลยเวลาเล่นด่านนะแบบว่าชิวๆไม่ได้ไม่ได้ลำบากอะไรมากเนี่ยมันสบายสมองดีครับ โอ้ย กดไมค์ใหม่หลายรอบเหลือเกิน มันไม่ยอมติดสักที มาละ เดี๋ยวผมอัพเจ้านี่ต่อ sharpshooter เท่านี้ก็มีความสามารถในการต่อสู้กับกลุ่มบอลลูนได้ดีนะ ตำแหน่งค่อนข้างดีด้วย ปรับเป็น large ยังได้เลย Crossbow Master จะคล้ายๆกับ Juggernaut นิดนึง ไว้ตำแหน่งเป็นเส้นตรง แล้วก็ปรับการโจมตีให้เป็น large เขาจะทำ damage ได้ค่อนข้างดีครับ สวยอยู่ เดี๋ยวผมอัพอันนี้เพิ่มให้ยิงแรงขึ้น ตัวเหล็กไม่มีปัญหาอยู่ละ แล้วก็เดี๋ยวเอาเป็น semi automatic ทีนี้ใครจะมาผมก็ไม่กลัวแล้วครับ ผมจะกลัวก็คือเขาเอา ดี ดี ที มาครับ ถ้าเขากล้าเอามาได้ตอนนี้นี่เอามาเลย ผมยอม <coughs> ใครๆก็ยอมครับ ถ้าเจอแบบนั้นอะ แต่ผมไม่เชื่อว่าศัตรูจะสามารถร้ายกาจกับผมได้ขนาดนั้นนะ เกมนี้ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นครับ sniper ตอนนี้คือโหดแล้วครับ ยิงเร็วมาก อืม ยิงเร็วครับ ถ้าอัพแบบ full auto rifle ได้นี่ยิ่งยิ่งแล้วใหญ่นะ เอาดีกว่า เอาดีกว่า ไม่ต้องกลัวตัวเหล็กพรางตัวด้วย เพราะฉะนั้นการป้องกันก็ไม่ไม่อะไรขนาดนั้น อีกอย่างถ้ามีเหล็กพรางตัวจริงๆ ผมยังมีควินซี่ คอยช่วยอีกอีกจังหวะหนึ่งอยู่ sniper ตัวนี้ตีพรางตัวไม่เป็น แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นหลักครับ ปอแปะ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  เดี๋ยวอัพอันนี้ยิ่งเร็วขึ้นไปอีกนะ โหดเลย sniper ตัวนี้โหดมาก สำหรับช่วงต้นเกม ค่อนข้าง overkill เกินไป แต่เราจะ overkill ครับ ปืนกลเลยครับ อย่าเรียกว่า sniper ดีกว่าครับ เรียกว่าปืนกลดีกว่าครับ และเป็นปืนกลที่แรงด้วยนี่นะสิ โอ้โห ต่อไปซื้ออะไรดี ผมจะซื้ออะไรก็ได้นะตอนนี้ ซื้อเป็น Super Monkey เล่นๆ วางเพิ่มเพิ่มบารมีครับ วางเพิ่มบารมีเข้าไป ไปตรงนี้นะ เดี๋ยวเอา knockback แล้วก็เพิ่มระยะ แล้วก็เอา super range สวยงามเลย แต่ก็แทบจะไม่จำเป็นละครับ <coughs> ด่านสี่สิบกำลังจะมา ให้เขามาเลยครับ แป๊บเดียวพังครับ แป๊บเดียวพังครับ ปึ๊บ อันนี้คลิปนี้เป็นแบบ easy ก่อนนะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันว่าจะเป็นแบบ medium แล้วก็ hard ต่ออะไรไหม เพราะเล่นแบบนี้เราได้ถ้วย เราได้ถ้วยเอาไว้เปิด เปิดซื้อของซื้อ skin อะไรต่างๆได้ครับ สี่สิบสี่ละ จะจบละ ด่าน สี่สิบห้า เรือบินก็ไม่มา ก็เสร็จเราอยู่ดีอะครับ ชิวๆ สบายๆ แต่เราไม่มีเงินพอที่จะซื้อ Robo Monkey นะ <laughs> ไม่เป็นไร ชนะอันที่สองแล้ว เราไปอันที่สามต่อเลย อันที่สามอันนี้จะ เราเขาเรียกว่าอะไรจำนวนด่านที่เล่นจะมากขึ้นอีกนิดนึง หมายถึงว่าด่านที่ต้องไปอย่างเงี้ย ด่านแรกมันจะน้อยสุด สี่สิบ ด่าน ด่านที่สอง สี่สิบห้า อะไรแบบนี้ แต่บางรอบของ Odyssey ก็ไม่เท่ากันนะ อันนี้ ห้าสิบ ไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวเราวางฮีโร่ไว้ตรงนี้ก่อนเลย ผมบอกแล้วครับว่าฮีโร่ในด่านนี้ เล่นเป็นควินซี่ค่อนข้างที่จะสบายนะ เพราะว่าเขาต่อสู้ได้ค่อนข้างดี มาควินซี่มา ปรับเป็นอะไรก็ได้ เอามาก่อน แล้วก็เล่นมาเลยก็ได้ครับ <coughs> ควินซี่แบกได้อยู่แล้ว ด่านนี้ห้ามขายใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นวางอะไรไปแล้ว ต้องไปเลยนะ ต้องวางแล้ววางเลย <coughs> อันนี้เป็น primary วาง primary ตรงนั้นแล้วจะโหด อย่างเช่นแบบ Dart Monkey แล้วเราทำเป็น crossbow โหดๆอย่างเงี้ย ก็สวยเหมือนกัน แต่ว่ามันกำลังจะปลด ตรงนี้ที่ผมต้องการครับ นั่นคือเรือบัคคาเนีย ผมเอาเป็นตัวเดิมดีกว่า ผมเอาเป็น Buccaneer สายตีพังตัวได้ แล้วก็เอาเป็น Grape Shot เป็น Hot Shot แล้วก็เป็น Cannon Ship เอาเป็นสายนั้นดีกว่า ผมว่าป้องกันได้ดีกว่าเยอะ แล้วก็ให้เล่นถึง ห้าสิบ ด่าน สบายๆ เพื่อหลังจากที่ได้ Pirate Monkey มาแล้ว ก็สบายละ การเงินอะไรก็คงจะไม่จำเป็น มันยังทะเลนตีไปฝั่งนู้นได้อยู่นะเนี่ย โอเค เพราะฉะนั้นเพิ่มระยะตีขึ้นมาเป็น option ที่ค่อนข้างไม่เร็วนะ ตีตรงนี้ก็ได้ ตีตรงนี้ได้เยอะสุด แล้วก็ตีตรงก่อนที่เขาจะหนีได้ด้วยครับ ตีได้หลายจังหวะแบบนี้ผมชอบ อย่างควินซี่ก็ยังทำหน้าที่ได้ดีอยู่อะควินซี่ก็ยังเป็นควินซี่ครับ ช่วยแบกต้นเกมได้ดีมาก ถ้าผมวาง Dart เสริมเข้าไปด้วย ก็จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่ แต่ว่าถ้าจะวาง Dart ไว้ตรงนี้มันไม่ได้รับ buff อะไรเพิ่ม วางไว้ตรงนี้จะได้รับ buff เพิ่มความเร็วในการโจมตี แต่ผมเอาเจ้านี่กัน ผมเอาเจ้านี่ให้พร้อม ผมจะได้รู้สึกว่าไม่กังวลใดๆเลยดีกว่า และหลังจากนั้นเราจะซื้ออะไรเล่นก็ได้หมดครับ Cannon Ship ละ เดี๋ยวเอาเป็นเหมือนเดิม Monkey Pirate มันก็จะชิลละ เนาะ อือหือ ชิวๆไปเรื่อยๆก่อน อือหือ ควินซี่ปรับเป็น strong ในตำแหน่งนี้ปรับเป็น strong ไม่เสียหายนะ อันนี้เป็นสายอะไร Primary ซื้อตรงนั้นราคาถูกด้วย <coughs> ตรงนี้ถ้าปลดขึ้นมาทำให้ไม่มีอะไรขวางกั้น Buccaneer ที่จะตีละ ก็คือสวยเลย ส่วนตรงนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นตัว พวกเนี้ย พวกเนี้ย เราไม่สามารถวางในจุดที่มันไม่ใช่ ไม่ใช่เผ่าของมันได้นะ อย่างตรงเนี้ยคือ primary ผมไม่สามารถเอา military วางได้ แต่ตรงนี้เป็น military ผมวางได้ ตรงนี้ผมก็วางไม่ได้ เพราะตรงนี้เป็น magic เป็นสายเวท ถึงจะวางได้ ถ้าเป็นฟันเฟืองอย่างเงี้ย คือสาย support ถึงจะวางได้ โอเคนะ ส่วนอันเนี้ยมันไม่มีอะไรก็จริง แต่มันต้องใช้ลิงตัวเล็กเท่านั้นถึงจะวางได้ นี่ใช้ลิงตัวเล็กเท่านั้น เพราะว่าถ้าเราเอาตัวใหญ่มันมันไม่มีพื้นที่พอครับ ประมาณนี้ ด่านต่างๆมันจะประมาณนี้แหละ <coughs> เดี๋ยวอัพอันนี้ต่อ สี่พันสี่ร้อยสิบ ผมก็จะปลอดภัยละ เหมือนด่านแรกที่เราเล่นกัน ชิวๆ เมื่อก่อนนะผมผมเล่นนะ เมื่อก่อนผมเล่น Odyssey ทุกครั้งลงลงช่องด้วยนะ แต่เหนื่อยครับ Odyssey ผมเล่นแล้วผมเหนื่อยเหนื่อย ไอ Easy หรือ Medium อะผมไม่เหนื่อยครับ Hard อะผมเหนื่อย แล้วมันต้องเล่นหลายด่าน ต่อเนื่อง โอ้โห ไม่ไหวเลยอะปวดหัวเลยอะมันวางได้แค่ตัวเดียวเนาะตัวเดียวก็ตัวเดียว ผมไม่ซีเรียส ถ้าเล่น sniper ขึ้นไปเพิ่มพลังในการทำ damage อืม ยิ่งโหดร้ายเข้าไปใหญ่เลยเนี่ย ผมจะโหดร้ายกับบลูนดีไหม คำตอบคือดีครับ คำตอบคือดีครับ คราวนี้ผมจะเล่นสายล่างคู่บนดีไหม ดี เอ้ย กลางคู่บนพูดผิดไม่ใช่ล่าง เล่นกลางคู่บน เดี๋ยวสามพันสองมา แล้วก็เอาเป็น Full Metal Jacket ด่านตัวเรอบินกำลังจะมา เดี๋ยวผมจะกด skill นะ อ่ะ ได้นี้ละ พอได้นี้มาผมอัพอันนี้ได้ เดี๋ยวอัพเป็นถึง tier สองเลยข้างบน พันห้านะ นี่แน่ เท่านี้ก็เพียง ผมว่าเพียงพอนะสำหรับการผ่านด่านห้าสิบอะผมว่าแค่เนี้ยเพียงพอนะครับ ค่อนข้างสวยงาม แต่เพื่อเป็นความไม่ประมาท เดี๋ยวผมจะสร้างตัวอื่นเพิ่มเอาไว้ด้วย อย่างเช่นเจ้านี่ ถ้าเป็นอันนี้ อันนี้ดรัม อันนี้เพิ่มพลัง ผมว่าเพิ่มพลัง อันนี้คือเผื่อไว้ ดักไว้ ดักไว้ ผมเชื่อไหม ผมจะพยายามทำให้เจ้านี่ทำ damage ได้ศูนย์ให้ได้ ไม่ต้องกินก็ได้อะ ผมไม่กินให้ ปรึบปรึบปรึบ สวยงาม เอา สองพันสามร้อย Spike Ball เพิ่มขึ้นมาก็แข็งแกร่งอีกเยอะเลยครับ แข็งแกร่งอีกเยอะเลย ปรับเขาให้ ถ้าถ้าได้นะ ผมจะเก็บตังค์เอา แปดพัน ถ้าได้นะ แปดพัน ก็สวยอยู่ แค่นี้ก็สบายแล้วครับ มันไม่ได้ยากครับ เวลาเราเล่นเกมนี้ มันชิลๆ เล่นไปเรื่อยๆ เราแค่เข้าใจการป้องกันในระดับแรกๆ ที่มันแบบไม่ได้เยอะมากอย่างเงี้ยให้ดี เราก็ป้องกันได้ละ ด่าน สี่สิบเจ็ด อีก สาม ด่านได้ แปดพัน แล้วด้วย สไปค์ไมล์ ยิ่งแข็งแกร่งเข้าไปใหญ่ครับ อย่างนี้ยิ่งมั่นใจ เห็นอย่างนี้แล้วยิ่งมั่นใจ ว่าจะไม่มีปัญหาแน่ๆ สบายเลย Come on Come on สี่สิบแปดละ อีกสองด่านเท่านั้น สี่สิบเก้า แต่ยิ่งเล่นด่านยากๆ ยิ่งยากยิ่งแย่ครับ เพราะว่ามันจะเหนื่อยขึ้น แต่ถ้าเราอยากจะเก็บถ้วยในทุกๆอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย ผมแนะนำให้เล่นทั้ง Easy แล้วก็ Medium เอาไว้ กำลังดีครับ กำลังดี ไม่เหนื่อยแล้วก็ชิลๆ เพลินๆ ไม่เครียดเกินไปครับ เล่น hard อะเครียด กินเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยตัวสุดท้ายนั่นเองนะ แล้วในแต่ละด่านอย่างที่เห็นนะ เราจะได้รางวัลมาด้วยครับ และหลังจากที่เราจบครบทุกด่าน จบครบสามด่านปุ๊บ เราจะชนะใช่ไหม เราจะได้เปิดกล่องของ Odyssey ได้รางวัล ได้เป็น Cash Drop แล้วก็ได้ถ้วย สิบห้า ถ้วยนี้แหละ ที่เราเอาไว้ซื้อ skin เอยซื้อ ซื้อ Sound Effect อะไรต่างๆ นี่ถ้วยนี้ ชนะแล้วนะ สบายๆ ยังมีโหมด Medium กับ Hard รออยู่ด้วย อืม ถ้าเราเล่น Medium แต่ว่าถ้าอยากจะเก็บถ้วยให้ได้เยอะๆ สตาร์ทที่ Hard ไปเลยจะจบกว่า เพราะว่าของรางวัลมัน มันถูก มันถูกตัดออกไปนิดนึง ประมาณนี้แหละ ก็แล้วแต่ แล้วแต่ว่าเราอยากจะเล่นในรูปแบบไหน แต่ถ้าอยากจะเล่นแบบชิวๆง่ายๆ เล่น Easy เอาไว้ ผมก็ไม่ติดนะ และไอ้ถ้วยพวกนั้นนะครับ มันเอามานี่ มันเอามาซื้อ <coughs> ไม่ใช่ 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 ซื้อตรงไหนนะ นี่ มาซื้อตรงนี้ เห็นนะ ตอนนี้ผมมี หนึ่งร้อยห้าสิบ ผมสามารถที่จะเอามาซื้อ skin เลย ซื้อ แบบของ limited อะไรอย่างเงี้ยได้เลย สมมติว่าตอนนี้ถ้าผมอยากจะซื้อผมว่าซื้อนี่ก็ได้ ดี ดี ที แบบ Doom Sled ก็ซื้อได้ใช้ หนึ่งร้อย ถ้วยก็ซื้อไปอะไรประมาณนี้ Santa Hat ยี่สิบ ก็ซื้อไป ตอนนี้ผมซื้อผมซื้อสามอันนี้พร้อมกันได้ ประมาณนี้เนี่ยแหละ ซึ่งมันก็แล้วแต่ว่า แต่ละคนอยากจะตกแต่งตัวละครตัวเองมากน้อยขนาดไหน เล่น Odyssey บ่อยๆ ก็เป็นหนึ่งในวิธีเพิ่มถ้วย เอาไปซื้อตรงนั้นได้นั่นเองครับ โอเคครับทุกคน ไม่ให้เสียเวลามากและสำหรับการเล่นในครั้งนี้ก็น่าจะเพียงพอเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าชอบคลิปนี้กันอย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้ผม punza นี่ต้องขอขอบคุณในการรับชมมากๆ และก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม